วันนี้จะเปรียบตัวของเรา ที่เหมือนเครื่องขยายเสียง เครื่องขยายเสียงนี้ก็คือตัวเรานี่แหละ เป็นลำโพงอันหนึ่ง สำหรับเครื่องรับ เครื่องของเรามันยิ่งร้ายกว่าลำโพงไปเสียอีก มันยิ่งร้ายไปกว่าเครื่องขยายเสียงเสียอีก เพราะตัวของเรามีความรู้สึกแล้ว ได้ยินและรู้สึกแล้ว ลำโพงมันไม่มีความดีใจเสียใจใดเลย ตั้งตัวเฉยๆเป็นกลางๆอยู่ แต่ใจของเรานั้น ตัวของเรานั้น ได้ยินเสียง และเห็นรูป ได้ยินเสียง ถูกกลิ่น ลิ้นถูกรส กายถูกสัมผัสแล้ว มันจะต้องดีใจเสียใจ เกิดกิเลสขึ้น อันนี้มันยิ่งร้ายกว่าลำโพงเสียอีก ประสาทหรือเซลล์ที่มันอยู่ในกายของเรา ทั่วสะพางหมด อยู่กายในกาย ก็เรียกว่ากายประสาท อยู่ทางตา ก็เรียกว่าจักษุประสาท ที่เกิดทางหูก็เรียกว่าโสตประสาท ที่เกิดทางจมูกก็เรียกว่าฆานประสาท ประสาททางจมูกอันนั้น เกิดทางลิ้นเรียกว่าชิวหาประสาท กายประสาทมโนประสาท อันนี้เฉพาะตัวใหญ่ๆ ที่มันรู้ทางประสาททั้งหก แต่ตัวปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆทั่วสะพางกาย เรียกว่าประสาท มันรับได้ทั่วทุกแห่งรอบด้านเลย ส่วนลำโพงนั้น มันถ้าหากคลื่นไปเสมอ มันก็ไม่รับ แต่นี่มันรับได้หมด จึงว่ามันร้ายกว่า จักษุประสาท ตาเห็นรูป เมื่อสัมผัสถูกต้องประสาทเขา แล้วมันนำไปรายงานตัวใจ ใจนั่นรับรู้และออกมา มาคิดมาพิจารณาวิเคราะห์ มันวิ่งออกวิ่งเข้า ทั้งสองหนสามหน มันจึงค่อยไปรู้สึก มิใช่ว่า ความรู้อันนั้น จักษุประสาทมันไปเห็นรูปแล้ว ไม่ใช่มันจะรู้ว่า รูปดีรูปชั่ว รูปหยาบรูปละเอียด มันวิ่งเข้าไปรายงานใจ ใจตัวนั้นจะออกมาคิดค้น มาคำหนึ่ง แล้วก็ยังวิ่งเข้าไปอีก วิ่งเข้าให้เกิดความรู้สึก เกิดสัญญา เกิดสังขาร เกิดวิญญาณ มันปรุงมันแต่งไปตามลำดับ ถ้าหากเราไปตามรู้เท่ารู้ทันของพวกนี้เสีย พอกระทบปั๊บเท่านั้นนะ มันวิ่งเข้าไปรายงาน แล้วไปรับรู้แล้วก็แล้วกัน ไม่ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องออกมาคำนึง ไม่ต้องมาปรุงมาแต่ง มันก็หมด เรื่องใจของเรามันเร็วแสนเร็ว ไม่ทันมัน มันจึงสามารถจะเกิดกิเลสได้ หูได้ยินเสียง จมูกถูกกลิ่น ลิ้นถูกรสก็ทำนองเดียวกันนี้ มันสะสมไปด้วยประการต่างๆ มันจึงสามารถให้เกิดกิเลส ที่เรียกว่าประสาท สมัยใหม่วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเซลล์ เขาเอาแต่เซลล์อันเดียว เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องใจ พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องใจ ทั้งประสาททั้งใจ ถ้าไม่มีใจซะแล้ว มีแต่ประสาท มีแต่เซลล์อันเดียว ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ อย่างคนตาย จิตใจมันหนีจากร่างแล้ว มันเซลล์หรือประสาทมันจะใช้อะไรได้ มันก็หมดเรื่องกัน อันนี้หากว่ามันมีประสาท หรือเซลล์นั้นอยู่ ทำการทำงานร่วมกัน พูดกันง่ายๆเรียกว่าใจเป็นตัวกลาง เรื่องมันนี้วิ่งว่อนอยู่นั่น ใจเป็นตัวกลาง ประสานรายงานไปถึงใจ มันจึงค่อยออกมาคิดค้น พิจารณาให้เกิดสัญญาสังขารขึ้นโดยลำดับ ใจนี่แหละ เพราะตายแล้วไป ผลของการกระทำร่วมกันทั้งกาย ทั้งประสาท เมื่อประสาทดับแล้ว ยังเหลือแต่จิต จิตมันเป็นคนคิด คนปรุง คนแต่ง จิตนี้เป็นคนรับกรรมดีกรรมชั่ว จิตนั้นเป็นคนรับไปต่างหาก เมื่อไปเกิดใหม่ ไม่ได้เอาเซลล์เก่าไป หรือประสาทเก่าไป มันไปเอาประสาทใหม่ต่างหาก ออกเกิดมาต่างหาก ออกเกิดแล้วก็ใช้ได้ตามเดิม ใจมันไม่จน ใจไม่ทุกข์ เซลล์หรือประสาท มันคอยรอรับให้เกิดใหม่อยู่เรื่อยไป ถ้าไปเกิดที่ไหนก็มีที่นั่น ความพิสดารของพุทธศาสนา มันต้องมีอย่างนี้ ทางวิทยาศาสตร์เขาจะพิสดารสักเท่าไหร่ พิสูจน์สักเท่าไหร่ก็เอาเถอะ พิสูจน์ได้แต่ตัวเซลล์และตัวธาตุ ไม่สามารถจะพิสูจน์ใจได้ ทางวิทยาศาสตร์เขาพูดว่า ธาตุนี้ไม่มี เขาก็เรียกว่าธาตุอันหนึ่ง ซึ่งเป็นของใหญ่โตระโหฐานที่สุด ธาตุอันนั้นแตกออกไปเป็นโลกเล็กโลกน้อย เป็นดวงเดือนดวงดาวต่างๆมันก็ธาตุทั้งนั้นแหละ มันจะเอาอะไรมาพูด นอกจากธาตุแหละ สิ่งที่เห็นก็รู้นอกจากธาตุแล้ว ไม่มีอะไรทั้งหมด สิ่งที่ไม่เป็นตนเป็นตัว คือวิญญาณความรู้สึกอันนั้น เอาอะไรมาพิสูจน์ได้ พระองค์ยังพิสูจน์ได้ว่า มโนวิญญาณธาตุต้องรู้สึกอันนี้เป็นธาตุอยู่ ธาตุนี้แหละเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงไป สลายเป็นของเดิม ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกับคลื่นกระทบฝั่ง มาเป็นตัวเป็นก้อนเป็นลูกคลื่นมา พอมากระทบฝั่งแล้วก็สลายเป็นน้ำไปตามเดิม ธาตุนั้นก็มาเป็นตนเป็นตัว ผลที่สุดก็สลายออกไป เป็นดินน้ำลมไฟตามเดิม ท่านสอนให้พิจารณาอย่างท่าน ท่านพิจารณามาแล้ว เห็นแล้ว ชัดแล้ว จึงสอนให้พวกเราพิจารณาตาม เพื่อจะให้เป็นอย่างนั้นตามท่าน อย่างพิจารณาเห็นธาตุเป็นธาตุละคราวนี้ มันจะเป็นประโยชน์อะไร ทำอะไรได้หรือ มันหากมีส่วนหนึ่งซึ่งจะยึดสมมุติบัญญัติ ตามสมมุติบัญญัติอันนั้น มีส่วนอยู่ต่างหาก ถึงแม้จะเห็นเป็นธาตุก็ตาม มันจะต้องออกในกายนี่แหละ คือสมมุติบัญญัติอันนี้แหละ อยู่ธรรมดานี่แหละ ไม่เห็นแปลกอะไรเลย ก็ธรรมดาธรรมดา แต่ใจนี้มันไปเข้าไปยึด ใจนี้มันเข้าไปถือ ปัญญานั้นรู้เท่ารู้ตัว ที่มันเข้าไปยึดไปถือ คนน่ะ กลัวนักกลัวหนา กลัวเห็นจะเป็นธาตุแล้ว กลัวจะทำอะไรไม่ได้ เห็นแล้วไม่สักแต่ว่า ลองคิดดูสิ สักแต่ว่า ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันจะพูดกันได้หรือคนเรา พูดก็ไม่รู้ภาษากันนะสิ ถ้าถามถึงตัวคน เช่นนางนั่นนายนี่อะไรต่างๆ ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกัน อาตมาเคยเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ เล่นกับหมู่กับเพื่อน บางคนน่ะใจดีใจดี ใครๆก็เรียกแต่ชื่อ ชื่อมัน ชื่อแพร แต่หากว่าคนใจดี หมู่เพื่อนเรียกมัน มันก็เลยไม่ขาน ถ้าจะพูดกับใคร คนอื่นเขาจะเสียใจเดือดร้อน แล้วมันก็ไม่พูด ไม่พูดแล้วก็หมดเรื่องกัน ไม่พูดทำไมจึงว่าไม่พูด มันชอบกลอยู่ เขาเรียกว่าแพ้แพ้กันไม่พูด ทางนั้นก็ไม่พูด ทำไมจึงไม่พูด ความข้อนั้นฉันใด สมมุติบัญญัติเรานี้ ยังต้องใช้อยู่ ถ้าไม่ใช้ก็อย่างว่านั่นแหละ จะเรียกอะไร อย่าไปกลัว กลัวจะพูดไม่ถูก สมมุติบัญญัติมันมีอยู่นั่นน่ะ แต่ตัวจิตไม่ไปยึดไปถือ มันก็เลยไม่มีตัวมีตน ก็เลยไม่มีเรามีเขา ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ ตรงนั้นจึงต้องใช้สติปัญญา พิจารณาให้รอบคอบ อย่าไปกลัว เพียงแต่กลัว แต่เราไม่ทำ กลัวจะเป็นอย่างนั้น แต่เราไม่ทำ ทำให้เป็นอย่างว่านั้น ก็เลยไม่กลัว มันเป็นจริงแล้วหรือ เลยไม่กลัว สมมติบัญญัติก็เลยเป็นไปตามความจริงของมัน ก็หมดเรื่องกัน นี่แหละพุทธศาสนา สอนสลับซับซ้อนลึกซึ้งมาก ชปัญญัตติโย บัญญัติหกท่านว่างั้น ขันธบัญญัติบัญญัติเป็นขันธ์ ไม่ใช่สมมุติ สมมุติกับบัญญัติต่างกัน สมมุติคือเรื่องโลกเขาสมมุติไว้แล้ว เรียกไว้แล้ว เรียกชื่อไว้แล้ว ส่วนบัญญัตินั้น พระพุทธเจ้าบัญญัติทับสมมุตินั้นไปอีก เรียกว่าบัญญัติ เรียกว่าขันธบัญญัติ ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธบัญญัติ อายตนะบัญญัติ อายตนะหก บัญญัติทับสมมุติลงไป ที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เรียกว่าคน ตาของคน หูของคน จมูกลิ้นกายของคน ไม่ต้องว่าคนแล้ว บัญญัติเป็นอายตนะ ไม่ใช่ของใคร เป็นอายตนะ สัจจะบัญญัติของจริงของแท้ ไม่แปรปรวนไปไหน ใครจะว่าไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่ว่าก็อยู่อย่างนั้น เป็นจริงอยู่อย่างนั้น สัจจะบัญญัติ ขันธบัญญัติ อายตนะบัญญัติ อินทรียบัญญัติ อินทรีย์ก็เรียกว่าบัญญัติเหมือนกัน อินทรีย์ก็อายตนะทั้งหกนั่นเอง อายตนะอินทรีย์ สมมุติบัญญัติ สมมุติของคนที่เขาสมมุติไว้แล้ว มันก็เป็นอย่างเขาว่าจริงๆ แต่หากไม่เป็นจริง เป็นจริงอย่างเขาว่าจริง แต่ไม่เป็นจริง คือมันไม่เป็นจริงตามของจริง แต่เป็นจริงตามสมมุติ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้อย่างนี้ จึงว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนหลายอย่างหลายใน มันเป็นเหตุให้คนไม่ประพฤติปฏิบัติสงสัยลังเลมาก คนประพฤติปฏิบัติแล้ว ทำคำสอนของพระองค์ สอนของจริงทั้งหมด หมดสงสัย หมดลังเล ให้เข้าใจโดยในนี้ ที่อธิบายมา ก็สมควรด้วยกาลเวลาด้วยประการฉะนี้